ครับเพื่อน YouTube ช่องเกษตรอีสาน แล้วก็ Facebook ช่องเกษตรบ่าวแมน ทุกท่านเลยครับ วันนี้พัดลมอาการกดแล้วเงียบ กดแล้วไม่หมุน กดแล้วไม่มีอะไรออกมา หรือว่าเงียบสนิทเลย วิธีการแก้ไข เดี๋ยวเรามาเทสกันดูเลยลุยเลยครับผม เอาละครับผมนี่ก็คือพัดลมที่ผมเอามาซ่อมวันนี้เนาะ ผมตีเป็นพัดลมจีนแล้วกัน300กว่าบาทเนาะเขาซื้อมา แล้วใช้ได้2 เดือน ปรากฏว่า เจ้าของเขาบอกว่ามันเงียบนะครับ เงียบไปหมดเลยก็คือกดแล้วไม่ดิ้นเนาะกดแล้วไม่มีการนะครับ เราก็ทำการเสียบปลั๊ก เสร็จแล้วก็กดสวิตช์ครับ กดสวิตช์จับดูด้านหลังนะครับ จับตรงนี้นะครับ มันไม่ดิ้นเนาะก็ มันเงียบนะครับ มันไม่สั่นที่มือ แล้วก็ถอดปลั๊กออกครับผม อันดับต่อไปเราก็ถอดตะแกรงออกนะครับ ถอดตะแกรงออกเสร็จนะครับแล้วหมุนจุกมาฝั่งนี้นะครับ หมุนตามผมเลยนะครับอย่าหมุนผิดทางครับมันจะแน่นไปเรื่อย ส่วนตัวล็อกตะแกรงด้านในครับหมุนอีกฝั่งหนึ่งนะครับกลับทางกันนะครับ แล้วจับดูแกนครับว่ามันแน่นหรือเปล่า โอ้โห ไอ้ที่เขาบอกว่ามันเงียบสนิทนี่ผมเป็นว่าถ้าแกนติดอย่างเงี้ย หนึ่งเลยขดลวดอาจจะขาดหรือว่าฟิวขาดไปเรียบร้อย เราจะรู้ยังไงฟิวขาดโอ้โห คือว่าทำไมมันไม่หมุนเราเสียบปลั๊กอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับ ที่จริงมันไม่ได้เสียนะครับ แค่แกนมันติดเท่านั้นเองนะครับนี่หมุนแล้ว อันนี้คือผม นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ สรุปแล้วคือถอดปลั๊กครับผมแล้วก็นี่แกนมันติดครับ มี2วิธีนะครับก็คือเลือกมาทั้งหมดเลยแล้วก็ เปลี่ยนแกนใหม่ขัดแกนให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำมันจักรเข้าไป2ก็ถ้าไม่มีอะไรเลยก็หยอดน้ำมันจักร ที่ตรงนี้นะครับที่ข้อเดี๋ยวผมถอดให้ดูครับผม ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมใส่รองเท้าทุกครั้งหาอะไรรองทุกครั้งนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ นี่ก็ถอดออกเลยครับผม ถอดด้านหน้าออกถอดด้านหน้าออกเสร็จแล้วก็มาถอดด้านหลังครับมี มาตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ทีนี้ตรงนี้จะมี ครับพอเราถอดน็อตออกมันจะเห็นร่องนี้เนาะนี่ครับ มันจะเป็นเขี้ยวๆอย่างนี้นะ เราก็ใช้ ไขควงนะครับงัดออกเนาะไขควงต้องปากแบนตัวเล็กๆนะครับถึงจะงัดง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็งัดสองข้างนิดเดียวนะครับงัดแรงหักนะครับตัวนี้ ออกปึ๊บนี่ครับผม ก็ถอดตัวนี้ออกมา ถ้าเพื่อนๆไม่มี ไม่สามารถถอดได้นะครับเพื่อนๆก็ ใช้น้ำมันจักรหยอดฝั่งนี้แล้วก็หยอดฝั่งนี้เนาะน้ำมันจักรหรือน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะหนืดอย่างนี้เนาะ ทีนี้ผมจะถอดแกนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแล้วก็ถอดสลักนี้ เราก่อนอื่นเราต้องถอดน็อต4ตัวก่อน ครับเสร็จแล้วก็เทคนิคไม่มีอะไรก็ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องถอดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเฟือง ลูกค้าจะรูดนะครับ ถอดเพื่อให้มันเล่นตัวได้นะครับ เสร็จแล้วเก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับเพื่อนครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเพื่อนอย่าลืมนะครับเพราะว่าจุดนี้คือเราต้อง save ตัวเองนะครับ เทคนิคการเอาตรงนี้ออกนะครับผมใช้ตะปู2นิ้วเนาะแล้วก็หาอะไรรองนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาอุปกรณ์ครับ ถ้าเพื่อนๆซ่อมไปเรื่อยๆน็อตเพื่อนๆก็จะเยอะแบบนี้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆหยิบตรงไหนมาก็คือเป็นอะไรหมดเลยนะครับ ตะปู2นิ้วที่ผมบอกนะครับเป็นตะปูตัวนี้นะครับนี่ ครับมันจะยาวประมาณ2ข้อมือนี้ ใหญ่กว่านี้ได้ไหมไม่ได้ครับมันจะฟิตเล็กกว่านี้ได้ไหมก็ไม่ได้อีกเลยครับ ต้องประมาณนี้นะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไร เราก็หาอะไรก็ได้มาลองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค้อนเนี่ยตอกแกนนี้ลงไป นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตะปู2นิ้วนี่แหละครับตัวที่หามาเมื่อกี้เนาะ จับไว้นี่ก็ตอกไว้นี่ครับแค่นี้ก็หลุดออกแล้วครับ เก็บไว้ให้ดีครับผมอย่าให้หายเด้อนะครับ อุปกรณ์เราก็ เวลาเราซ่อมเราเก็บน็อตทุกตัวไว้เลยนะครับเวลาลูกค้าไม่เอาหรือว่าเราซื้อเครื่องเก่ามา น็อตทุกตัวเราสามารถเก็บไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อต4ตัวนี้ออกเนาะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ดูสังเกตตรงนี้นะครับมันขาดนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มัดไว้นะครับสายขดลวดอาจจะขาดจากขดลวดก็ได้นะครับ แล้วก็หาตัวนี้มานี่หรือเชือกอะไรก็ได้ครับถ้าไม่มีเนาะ ผมใช้ตัวนี้นะรัดไว้คืนเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นหัวมันบานเนาะทีนี้ผมก็เลยเอาลูกหมูนะครับ เพราะว่ามันใช้ไขควงขันไม่ออกนะครับวิธีการคือลูกหมูปาดเป็นร่องนะครับหรือว่าใบเลื่อยตัดเหล็กเรานี่ครับนี่ เราก็เฉือนให้เป็นร่องนะครับเป็นร่องนิดน้อยนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปหาไขควงปากแบนมานะครับ ตรงนี้หลายคนเอาไม่ออกนะครับเพราะว่าอันนี้ผมต้องเอาขาเหยียบนะเพราะว่า มือไม่ค่อยดีครับฝั่งหนึ่ง ไขควงปากแบนมาเสร็จนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ตอกไปทางซ้ายมือนะครับ ตอกให้มันขยับไปเฉยครับผม มันขยับแล้วเราค่อยเอานี้ ไขควงมาหมุน พอตอกเสร็จนะครับหมุนได้ทุกตัวแล้วก็สามารถที่จะออกได้เนาะ ทีนี้สังเกตว่าสายมันเข้ามาด้านหลังนะครับต้องให้ขดลวดนี้ติดกับฝั่งหลังไว้นะครับเพราะนั้น เราจะเอา ให้มันแยกมาข้างหน้านะครับ ตรงนี้มันแน่นแล้วก็งัดนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับ ไม่ติดนะ นี่ครับต้องให้มันอยู่ ให้ขดลวดแปะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ หมุนแกนออก เหมือนว่าโอ้โห ลักษณะนะครับลักษณะตรงนี้จะหนืดนิดนึงนะครับอาจจะสึกหรอตรงนี้สึกหรอเยอะเลยครับ ถ้ามีแกนก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดไม่มีนะครับถ้าไม่มีนะ แล้วก็ใช้แกนเดิมแต่ว่าต้องขัดตรงนี้ให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันเป็นเพราะตรงนี้หรือว่าเป็นเพราะบูท อันนี้ไม่มีปัญหาข้างหลังนะไม่มีรอยแต่ข้างหน้านี้น่าจะมีรอยเยอะนะ เราหากระดาษทรายนะครับนี่ ซื้อร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ10 บาทนะครับหรือหาเศษกระดาษทรายที่มีอยู่ในบ้านก็ได้นะครับมาขัดดู น่าจะได้อยู่นะครับนี่ไม่สึกหรอเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ขัดนิดเดียวนะครับอย่าขัดเยอะนะครับเพื่อนครับ ก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับนี่ก็ใช้ได้อีกนานนะแบบนี้นะ ก็ถ้ามันฝืดแล้วก็ออกมาแล้วก็ขัดใหม่ถ้าเกิดเรารับซ่อมนะครับเราก็มีอะไรเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วก็คิดเงินกับลูกค้าไปนะครับ ผมถ้ามันไม่สึกหรอมากแล้วแค่ขัดก็พอ นะครับ โอเค นะครับมันเงาอยู่นะ นี่ก็โอเคอยู่ ประมาณนี้เนาะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะถ้าเราจะออกจากตรงนี้เราต้องแกะตรงนี้ออกก่อนแต่ว่าเทคนิคการออกคือกดตรงนี้ไว้นะครับให้มันติดกับฝั่งนี้ไว้นะครับ แต่ว่าก่อนเราจะออกมาเราต้องแน่ใจก่อนว่า ไอ้ตัวนี้เราต้องขาดก่อนนะครับเราต้องดึงออกก่อน ใช้ใบมีดนะปาดออกนะครับ ซึบ กดตรงนี้ไว้นะครับเพื่อนกดไว้เลยนะครับกดไว้ให้แน่นเลย วางไว้กับพื้นก็ได้หาอะไรรองพื้นด้วยนะครับเพื่อนครับอะไรหลุดลงไปนี่เห็น ค่อยๆเปิดนี่ค่อยๆถอดข้างหลังออกมาค่อยๆ ผึ่งมันออกมานี่ครับ ตรงนี้ครับที่สำคัญครับนี่ตรงนี้นะมันแตกเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรยางมัดหรือว่า ก่อนจะทำนะ เราต้องรัดไว้ก่อนผมมีตัวนี้เนาะ นี่นะไปซื้อร้าน20 บาทมา ก็ดูรอยเดิมนะ ก็สอดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ตรงนี้มันจะรูดได้นะ รูดให้มันมัดติดกันนี้ไว้ก่อน ฝั่งนี้นะครับนี่ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนบูชเนาะเพราะว่ามันเป็นของจีนนะครับซึ่งอาการเปลี่ยนบูชนี่ค่อนข้างจะยากแล้วก็ส่วนมาก เปลี่ยนแล้วใส่คืนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนเฉพาะแกนนะครับ ตัวนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแกนไม่เปลี่ยนบูชเราก็ต้องมีน้ำมันจักรนะครับ น้ำมันจักรแบบนี้นะครับ ที่ก็15 บาทบางทีก็20 บาทนะครับแล้วแต่ร้านเนาะ ทีนี้เราจะหยอดเข้าไปในเบ้านี้ครับก็ลักษณะคือการหยอดให้ชุ่มนิดนึงครับเพราะว่า เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับปึ๊บปึ๊บหยอดไปเต็มเบ้าเลยครับนี่ ถามว่าจาระบีใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับแต่ว่าเวลาซ่อมทีหลังมันจะติดมือเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็ใส่ที่แกนด้วย เสร็จแล้วก็ เอามาใส่ด้านนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ถ้าไม่มีน้ำมัน จักรใช้น้ำมันเครื่องได้ไหมน้ำมัน2 ทีได้ไหมได้ครับผม ขอให้เป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ยิ่งน้ำมันเครื่องยิ่งดีเลยครับมันจะลื่นนี่ ครับ โอเค เท่านี้เองครับผมแล้วก็สามารถที่จะใส่ไปแล้วก็ ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น็อต แล้วก็ลองหมุนดูนะครับนี่ ครับก็ใส่น้ำมันแล้วก็ขัดเนาะตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ว่า ผมจะไปดูซีอีกรอบหนึ่งครับตัวนี้ขันให้ตึงทุกตัวเลยนะครับนี่ ครับขันให้ตึงเท่ากันทุกตัวเนาะ ให้แกนมันหมุนคล่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะเอาขันให้ตึงมือนะครับอย่าให้หลุดเนาะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับอันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรเนาะจะลองเทส ดูก่อนว่า มันหมุนดีหรือเปล่านะครับหรือมันหมุนคล่องตัวหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ นี่ ตะแกรงนี้ก็ต้องทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดที่สวิตช์ดูนะครับเบอร์ 1ก่อนเนาะปึ๊บ อ้าว อาการของ C เสื่อมอีกนะครับผมนี่ก็คือพัดลมที่ C อ่อนนะครับจะหมุนเอื่อยๆนะครับเบอร์ 1เนาะถ้าเพื่อนๆหมุนเสร็จแล้วแกนหมุนคล่องตัวถอดใบออกก่อนนะครับถอดใบออกเสร็จแล้วก็หมุน ใบหมุนแกนแล้วหมุนติ้วได้รอบ2รอบก็คือแกนมันโอเค 2-3 รอบนะครับหมุนแบบไม่ต้องใช้ใบ แต่ถ้าใช้ใบนี่หมุนไม่รู้นะครับเพราะว่าใบมันหนักนะครับเราต้องถอดใบออกก่อนนะครับ ลักษณะนี้คือ ซีเสื่อมนะครับคือไม่มีแรงหมุนเนาะเบอร์หนึ่งจะเอื่อยมาก เดี๋ยวเรามาวัดซีกันนะมาลุยกันต่อนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนนี่ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์วัดเนาะก็คือไม่มีคาปาไม่มีมิเตอร์นะครับวัด คาปาค่าของซีนะเพื่อนๆตัดออกแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่ได้เลยเหลือต่อไว้อย่างนี้นะนี่คือเทคนิคนะครับเล็กน้อยอย่าพลาดนะครับเพราะว่างั้นเพื่อนจับสีใส่ไม่ถูกแน่ๆนะครับ พอเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้มันสีเทากับสีเขียวเราก็ใส่ถูกแล้วนี่สีแดงเนาะเดี๋ยวเราไปหาสีใหม่มาใส่ครับ ครับเพื่อนๆครับเราจะมาวัดคาปากันครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเวลาไปซื้อมิเตอร์ดิจิตอลนะครับสำคัญเลยครับเพื่อนต้อง มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับนี่ ไอหัวสีเท่ากับแล้วก็มีหางสองข้างนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวเท่ากับนี่ครับมันจะคล้ายกันมาก ถ้าเพื่อนๆหาดูบริเวณนี้นะครับหาจนครบ ไม่มีตัวนี้นะครับไม่มีสัญลักษณ์นี้ วัดคาปาไม่ได้นะครับนี่นะครับหลายคนนะครับที่ดูคลิปผมแล้วก็บอกว่าโอ้ยทำไมซื้อมิเตอร์มาก็วัดคาปาไม่ได้นะครับเพราะว่า บางคนคนขายบางคนไม่รู้นะครับก็มีวัดได้ก็ว่าไปเรื่อยนะครับ นี้เราตั้งมาย่านนี้เสร็จนะครับเราก็ นี่ครับวัดซ้ายขวาได้ครับสลับข้างได้ไม่ช็อตเนาะ ปุ๊บดูมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อะไรนะ2ไมโคร ทำไมเต็ม เอาแล้วนะครับ2ไมโครเต็มนะครับแต่ว่า พัดลมเบอร์หนึ่งหมุนค่อยนะครับนี่ผมว่ามีปัญหาแง่ๆเลยครับผมนี่ ไมโครไม่เสื่อมนะครับนี่2ไมโครเต็มนะนี่ แต่ว่าเบอร์หนึ่งหมุนค่อยมากนะครับ ผมว่าขดลวดน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็ เอาไงดีใส่ไปเลยนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วเนาะ เมื่อกี้เรา วิเคราะห์ผิดไปถือว่าเยอะนะ ถ้าสรุป ไหม้เป็นที่เรียบร้อยครับผมว่าแล้วว่าทำไมมันถึงมีกลิ่นไหม้นะครับถอดปลั๊กครับผม นี่ครับก็อาการนี้ขดลวดไหม้นะครับก็ส่งลูกค้าคืนนะครับเพราะว่ามันหมุนไปแป๊บหนึ่งมันก็มีกลิ่นไหม้ออกมาแล้วก็ มันก็ช็อตเลยครับก็คือเสียเรียบร้อยครับผมถ้า จะ ซ่อมก็คือต้องเปลี่ยนขดลวดใหม่ซึ่ง ราคามันก็สูงเนาะ ก็ต้องถามลูกค้านะครับก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฝากเพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอาจจะซ่อมไม่ได้นะครับหรือ เพื่อนที่มีปัญหานะครับ พัดลมไม่หมุนนะครับเราก็ test แบบนี้ครับถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นไหม้ก็เรียบร้อยครับมันก็คือหมุนแป๊บเดียวก็ไหม้เลยนะครับก็ ถ้ามีประโยชน์กดติดตามนะครับถ้ามีคลิปดีๆผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า เราฟาวนะครับ ต้องไปถามลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนไหมเนาะถ้าไม่เปลี่ยนก็ถือก็ส่งลูกค้าเลยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ